สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ วันนี้ผมอยู่กับแอมป์คีย์บอร์ดนะครับเนาะอะคูสติกนะครับ เป็นเสียบได้ทั้งคีย์บอร์ดแล้วเป็นเครื่องดนตรีอะคูสติกนะครับ ก็เสียบได้นะครับ เสียบไมค์เสียบกีตาร์โปร่ง กับเสียบกีตาร์เสียบเบสได้นะครับเนาะ เป็นเท่าที่ผมอ่านสเปคดูมันจะเป็น 75 วัตต์นะครับ ลำโพงเนี่ย 15 นิ้วนะครับ ขนาดดอกลำโพง แต่ว่าเท่าที่ลองดูเนี่ยคือบอกว่าเลยว่าเสียงดังมากๆนะครับ ผมว่ามันน่าจะดังเกินที่บอกไว้ด้วยซ้ำนะครับเนาะเสียงดังมากครับ ก็คือ มันจะไม่ค่อยดีนะครับ รูแจ็คไม่ดีนะครับ volume พวกรูแจ็คพวกนี้มันมีเสียงเคาะแคลกหมดเลยนะครับเนาะ พวกนี้ก็เป็นนะครับเสียงเคาะแคลกหมด ส่วนตัว main reverb นี่จะเสียนะครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ นี่ส่วนของด้านหลังนะครับเนาะ Headphone preamp in นะครับ preamp out reverb นะครับ channel to mute นะครับ พวกช่องข้างหลังไม่ได้เช็คนะครับ ผมไม่ได้เช็คดูเลย นะครับ ก็ตามสภาพนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะเอาไปทำเพิ่มเติมหน่อยนะครับ พวกสวิตช์อะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ครับ มีเสียงเคาะแคลกนะครับ พวก volume เนี่ยนะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านที่เอาไปทำต่อนะครับ หรือเอาไปซ้อมเล่นๆขำๆก็ได้นะครับ เพราะเสียงดังมากครับ บอกเลยว่าเสียงดังมาก นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมต่อกับคีย์บอร์ด เดี๋ยวผมลองเสียงให้ดูนะครับ ครับ Channel 1นะครับ ไม่เปิดแค่นิดเดียวนะครับ เปิดแรงไม่ได้ครับ มันดังแรง มา นี่ครับ เสียงแคลกมา Channel 2อันนี้คือเอา volume ลงสุดแล้ว แต่ว่า volume ไม่ลง นะครับ เสียงไม่ลง เสียงไม่เบา Channel ที่3ครับ นะครับ ก็เป็นเหมือนกันนะครับ เอาลงสุดแล้วก็แต่เสียงยังมีอยู่ นะครับเนาะ โอเคนะครับ ก็สภาพตามนี้นะครับ รายการนี้ไม่ได้ส่งนะครับ เพราะว่ามันหนักมากๆนะครับ เอาไปซ้อมเล่นหรือเอาไปทำต่อก็ได้นะครับเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ